ตอบอัตราเร่งครับคุณลูกค้าครับ จี๊ดจ๊าดมาก ๆ ครับ ขออนุญาตถอนครับคุณลูกค้าครับ เจ้า Mini Cooper S Countryman Hightrim Top Option ปี สิบเจ็ด จดปี สิบแปด คันนี้ได้สีพิเศษนะครับ เป็นเทา Moonwalk Grey คันนี้ออกรถที่ Millennium นะครับ ประวัติศูนย์ครบนะครับ มาพร้อมเบาะไฟฟ้าพร้อม Memory นะครับ ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ครบถ้วนเลยเจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ คันนี้นะครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าครับ ผมโตโต้คนเดิมดำเนินรายการครับ วันนี้ WTT Autocar and ที เอ็ม แปดแปดแปด Home Car มานำเสนอเจ้า Mini Cooper S Countryman Hightrim Top Option ปี สิบเจ็ด จดปี สิบแปด คันนี้ได้สีพิเศษนะครับ เป็นเทา Moonwalk Grey การันตีไมล์แท้ไมล์แค่เพียง ห้าหมื่น กว่า ระบุให้ในสัญญาการันตีไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำทุกกรณีนะครับเราระบุให้สัญญา เราคัดรถดีๆให้คุณลูกค้าคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับคันนี้ออกรถที่ Millennium นะครับประวัติศูนย์ครบนะครับมาพร้อมเบาะไฟฟ้าพร้อม Memory นะครับ ได้กล้องถอยหลังนะครับได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับครบถ้วนเลยเจ้าของดูแลอย่างดีนะครับคันนี้นะครับ ยางใหม่ด้วยนะครับซื้อไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ เดี๋ยว พูดไปนะครับแล้วก็พาชมรอบตัวรถไปเมื่อกี้นะครับผมได้ขับขี่มา ก่อนที่จะมาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอเนี้ยครับรถขี่ดีมากๆนะครับเครื่องยนต์แอร์เกียร์อะไรสมบูรณ์มากๆรถขี่ดีมากๆเจ้า Countryman เนี่ยครับ ผมก็จะพูดหลายครั้งแล้วว่ามันเป็นรถที่ใช้งานได้ อเนกประสงค์สำหรับ Mini Cooper นะครับคือช่วงล่างก็ไม่แข็ง มันออกแนว firm กระชับนะครับขับสบายออกต่างจังหวัดก็สบายขี่ในเมืองก็คล่องตัวนะครับ คนนั่งหลังก็สบายนะครับ คือมันเป็นรถที่ผมว่าตอบโจทย์อยู่ตรงกลางนะครับอัตราเร่งหายห่วงครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มินิเนี่ยเจ้าโดยเฉพาะเนี่ยเจ้าเครื่องยนต์บล็อกเนี่ยครับมันดูแลง่ายมากๆนะครับไม่จุกจิกซื้อไปเนี่ยใช้งานได้ยาวๆนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าไปชมภายในกันครับคุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมให้ดูไมค์ก่อนเลยนะครับวันนี้วันที่ถ่ายนะครับวันที่สองกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะครับ ไมล์นะครับอยู่เพียง ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ด เท่านั้นนะครับมี Heads Up Display นะครับอันนี้ได้ได้กล้องมองหลังด้วยนะครับเดี๋ยวจะ ลองกล้องมองหลังให้ดูตอนลำดับถัดไปตอนที่ทดลองการขับขี่นะครับก็ได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับสวยๆนะครับภายในสะอาดเบาะไม่ทรุดไม่โทรมนะครับได้ Memory นะฮะเบาะไฟฟ้าซ้ายและขวานะครับ อันนี้มา ด้วยความสวยอีกเช่นเคยนะครับไม่สวยเราไม่ขายนะครับอันนี้เบาะที่นั่งตอนหลังนะครับคุณลูกค้า สวยสะอาดไม่ทรุดไม่โทรมนะครับภายในรถไม่มีกลิ่นอับนะครับหลังคานะครับไม่ย่นนะครับ สวยสะอาดนะครับคุณลูกค้า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวพามาชมฝาท้ายไฟฟ้ากันนะครับ อันนี้มีกล้องมองหลังด้วยคุณลูกค้าเห็นแล้วใช่ไหมครับ นี่นะฮะ ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เพิ่มความสะดวกสบายไปอีกมิติหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งด้านซ้ายนะครับ คุณลูกค้า เห็นไหมครับ เบาะไม่ขาดไม่ย่นไม่ทรุดไม่โทรมนะครับ นี่ครับ ไอ้นี้เบาะนั่งฝั่งด้านซ้ายนะครับ คุณลูกค้า อันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ เงียบๆนิ่งๆนะครับ เนียนๆเลยนะครับ คุณลูกค้า โอเคครับคุณลูกค้า อ่า เมื่อกี้ผมดับเครื่องยนต์แล้วก็สตาร์ทให้คุณลูกค้าฟังตั้งแต่แรกเริ่มเลย เมื่อกี้ถ่ายไปอ่ะก็คือจริงๆตอนถ่ายก็สตาร์ทเครื่องยนต์แต่ผมจะสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ นิ่งสมบูรณ์เห็นไหมครับ Head Up Display ก็ขึ้นมานะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับคุณลูกค้าครับ สวยๆเลยนะครับ เครื่องยนต์สะอาดสะอ้านเดี๋ยวผมขอเงียบสักสามวิให้คุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เงียบนิ่งนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ บอดี้ต่างๆ สวยงามมากๆ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาคุณลูกค้านะครับ ไปชมการขับขี่กันนะครับ ให้ดูความสมบูรณ์ของรถกันนะครับ คือผมเอาง่ายๆเลยครับ ผมเหมือนเป็นคนที่แบบคัด คิว ซี ให้ลูกค้าไปในตัวเลยนะครับ โอเค ไปครับคุณลูกค้า เราไปชมการขับขี่กันนะครับ ไปนะครับคุณลูกค้าครับ เป็นช่วงของการทดลองการขับขี่นะฮะ เจ้า Mini Cooper S Countryman นะฮะ High Trim นะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับว่ารถสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ เมื่อกี้ลืมแจ้งไปว่าได้ลำโพง Harman Kardon ด้วยนะครับ แอร์นะครับ แยกซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ครับ กล้องมองหลังติดนะครับ ปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับ โอเค รถไหลเลยนะครับ จอดสนิทมาที่ตัว N ไปที่ตัว D นะครับ คุณลูกค้าดูนะฮะ รถไม่มีอาการกระตุกนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ได้ไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟหน้าออโต้นะครับ ค้างไว้เพราะว่านี้ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงตอนเย็นละ โอเค เดี๋ยวผมพาคุณลูกค้าชมการขับขี่บนท้องถนนกันนะครับ ย้ำนะครับว่าเราทดสอบภายใต้ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ จากประสบการณ์ของผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็ดูสภาพแวดล้อมโดยถี่ถ้วนแล้วนะครับ ไม่ก่ออันตรายแก่ตัวเองและเพื่อนร่วมท้องถนนแน่นอนครับคุณลูกค้าครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับค่ะครับ อันนี้นะครับเรามาอยู่ในช่วงการทดลองการขับขี่ อันนี้เป็นลูกระนาด เดี๋ยวผมจะขอเงียบให้คุณลูกค้าฟังเสียงช่วงล่างกันนะครับ นี่ครับพวงมาลัยนะครับ ไม่ส่ายไม่ดิ้นนะครับ แหลกพวงมาลัยไม่ดังนะครับ แอร์เย็นนะครับ เย็นมากๆนะครับ แอร์ dual zone นะฮะ ทั้งหน้าและหลังด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เมืองไทยเมืองร้อนแต่คันนี้เอาอยู่นะครับ อันนี้นะครับผมเติมคันเร่งแค่นิดเดียวนะครับ รถทะยานไปขึ้นเนินนะครับ ง่ายๆนิ่งๆ ขออนุญาตเบรกก่อนนะครับ มีรถวัตถุไวไฟนะฮะ รถทุกแก๊สนะฮะ โดยเจ้าที่แรงที่สุดนะฮะ อันนี้ผมพูดไปพูดเล่นไปแต่ว่าสาระด้วยก็คือรถเนี่ยฮะ การเข้าโค้งเข้าอะไรเอ่ยเนี่ยครับ ก็สมบูรณ์นะครับ นิ่งเนียนมากๆนะครับ คุณลูกค้าครับ ต่อมาตราเร่งครับคุณลูกค้าครับ จี๊ดจ๊าดมากๆครับขออนุญาตถอนครับคุณลูกค้าครับ เพื่อความปลอดภัยเนี่ยครับ test ให้เรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้าครับ อัตราเร่งนะครับ เครื่องยนต์นิ่งเนียน smooth มากๆ คุณลูกค้าครับ ซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าครับย้ำอีกครั้งครับ ใครที่กำลังหานะครับ เจ้า Mini Cooper S Countryman นะครับ คันนี้ย้ำนะครับ เป็นรุ่น High Trim ท็อปสุดนะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ Full Option ล้นๆ จบจดปี สิบแปด นะครับ ได้เครื่องเสียง Harman Kardon มี Apple CarPlay มี Android Auto นะครับ ซื้อไปเนี่ยใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ ยางเนี่ยก็ยางปีใหม่นะครับ เรารับประกันเลยนะครับว่าไมล์แท้ไม่กรอไมล์รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีอุบัติเหตุทุกกรณีนะครับ ระบุให้ในสัญญานะครับ การขับขี่เนียนนิ่งดีมากๆ แอร์เกียร์เครื่องยนต์ย้ำนะครับแอร์เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างส่วนควบของรถต่างๆ ใช้งานได้ดีได้ดีนะครับ ใช้งานได้ดี ใครที่กำลังนะครับ ย้ำนะครับ ใครที่กำลังหา อย่าลืมนะครับ คันนี้ห้ามพลาดนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ เวลามีรถสวยๆ ถูกใจมาคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรก วันนี้นะครับ ผมโตโต้นะครับ กับ WTT Autocars และ ที เอ็ม แปดแปดแปด Home Car ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ